ท่านมาดูสวนศาสตร์พระราชานะครับ เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเลย
ที่นี่เขาจะมีการถ่ายทอดความรู้ให้กับชุมชนด้วย
ที่เห็นเป็นอย่างนี้คือเสวียนต้นไม้คือเอาไว้สำหรับเก็บกวาดใบไม้ใส่ให้เกิดความสวยงามบริเวณรอบๆมีความสะอาดนะครับ
นะครับ
ด้านในก็จะเป็นการเอาใบไม้มาใส่ ทิ้งให้เขาเปื่อยยุ่ย
คุณพ่อต้อนนะครับเพียงศักดิ์มีสุวรรณโซนพ่อเลี้ยงไส้เดือน
ตรงนี้
ครับ
อ๋อ
เลยนะไม่ใช่ไส้เดือนทั่วไปนะครับ
ชื่อ อันนี้เป็นพันธุ์เฉพาะเหรอครับ
เป็นพันธุ์เลี้ยงเอามูลของมันเฉพาะเลย
โลเท่าไหร่ครับพ่อ
ก็ไปอยู่ประมาณ 1,200 1,500นี่
1,500ใช้ปุ๋ยจากตรงนั้นบ่ครับ
ครับ ครับผมปุ๋ยไส้เดือน
โอ้ใช้ปุ๋ยจากมูลไส้เดือน
ปุ๋ยหมักที่เราทำตัวนี้จะเป็นบ่อเลี้ยงกบเลี้ยงไข่
เลี้ยงไก่คอกไก่ไข่โอ้โหไข่นี่เกือบเบอร์ศูนย์น่ะขออนุญาตนะที่ผมใช้ภาษากลางนะเพื่อสื่อให้กับคนที่ดูเนี่ยคนที่ดูผมไม่ได้มีแค่เฉพาะคนในภาคอีสานนะครับคือเราเอาลง
พวกไหลแดงเนี่ย
YouTube ด้วยฉะนั้นก็เลยต้องใช้ภาษากลางหน่อยเผื่อว่าภาคอื่นเขาได้ดูนะครับ